สบายดีทุกคน <laughs> สบายดีทุกคนนะ นี่เป็นเวลาใหม่แล้วนะทุกคน <laughs> แต่ว่าเราจะมาในชุดเดิมให้คนเบื่อขี้หน้าเราไปเลยเนาะ <laughs> เราจะมาในชุดเดิมให้คนเบื่อขี้หน้าเราไปข้างหนึ่งเลยเนาะ <laughs> มาเด้อพี่น้องปองปายกินอาหารญี่ปุ่นด้วยกันเนาะ ตอนนี้กำลังปรุงอาหารญี่ปุ่นอยู่นะ นั่นก็คือ ยำยำจัมโบ้ผัดขี้เมา นี่ทุกคน แบบแห้งนะทุกคน กินแบบแห้ง ໃຜເຂົ້າມາເປີດອີສັງຢູ່ຂ້າງໆຂ້ອຍ. ตอนนี้เราใช้ชีวิตอยู่หน้าห้องนะทุกคน เราใช้ชีวิตในห้องบ่ได้เลย เพราะว่ามันฮ้อน แล้วก็อบอ้าวเหลือเกินเนาะทุกคน ก็เลยใช้ชีวิตอยู่หน้าห้อง แบบเนี่ย เอาหมอนมานอนอยู่หน้าห้องเลยนะทุกคน แล้วก็เอา <laughs> เสื่อมาปูอยู่หน้าห้องนะทุกคน มันก็จะฮกแหน่จักหน่อยเนาะ <laughs> แล้วก็ให้พัดลมเป่าอยู่ข้างหลัง <laughs> ตอนนี้เรากำลังปรุงอาหารญี่ปุ่นอยู่นะทุกคน อยู่ห้องก็บ่ได้มีเวียกใดพี่น้องเอ้ย ວຽກບ້ານກໍເຮັດແລ້ວເບິດລະ ຈັກຊິເຮັດອີສັງ ກໍເລີຍມີແຕ່ນັ້ນແຫຼະ กินนะทุกคนนะ ตอนนี้เรากำลังจะใส่เครื่องปรุง ຜູ້ໃດເຄີຍກິນແດ່ເນາະ ຜັດຂີ້ເມົາ. ผัดขี้เมานะ แต่ว่าคนเมาไม่ได้กิน คนบ่เมากินนะทุกคน ตอนนี้เรากำลังคลุกเคล้าให้มันเข้ากันอยู่ นี่นะทุกคน นี่เครื่องปรุงมันจะเป็นแบบนี้ เป็นแบบแห้งเนาะ มันจะกินแบบแห้ง นี่ คนอยากกินนำข้อย คลุกเคล้าให้เข้ากัน บ่ต้องเบิ่งนะทุกคนนะ บ่ต้องเบิ่งนะ อาหารญี่ปุ่นของเราวันนี้ คือ มาม่าผัดขี้เมา แต่ว่าบ่ได้ผัดเด้ทุกคน มันเป็นสูตรผัดขี้เมา รสผัดขี้เมา เผ็ดร้อนถึงเครื่องว่าซั่นเดะ ลองไปหามากินเบิ่ง บ่ได้โฆษณาดอกพี่น้อง เว้าให้ฟังซื่อๆ แซ่บอย่าบอกไผ เมื่อวานกินข้าวผัด วันนี้อาหารญี่ปุ่นนะคะ มันแห้งอยู่แต่มันร้อนนะคะทุกคน <laughs> แต่เราบ่ได้มาเปล่าๆ เรามีอุปกรณ์มาด้วย นี่มื้อนี้นะ อยู่ว่างๆพี่น้องเอ้ย ได้มะขามมาจากศรีสะเกษ เดี๋ยวสิมานั่งปอกมะขาม นี่ ได้มาเป็นกระสอบ <laughs> เห็นบ่ มะขามเปียก แม่ใหญ่เก็บมาให้จากศรีสะเกษ มะขามศรีสะเกษนะทุกคน รู้สึกว่าเหมือนเพิ่นเก็บมาแบบนี้ เราปะไว้แล้วมอดมันจะขึ้น คงจะแกะๆแล้วก็ใส่กระปุกไว้เนาะ โอ้ อันนี้เริ่มมอดขึ้นแล้ว เห็นบ่ มันจะเป็นมะขามเปียก แต่ตอนนี้มันบ่เปียกแล้ว มันแห้งแล้ว มาโดนล่ะ เอาไว้ก่อน กินซะก่อน กินซะก่อนพี่น้อง มาเด้อทุกคน กินอาหารญี่ปุ่นนำกันเนาะ น่าจะมีลูกชิ้นนะ <laughs> คิดเอาว่ามันมีลูกชิ้นอยู่นะทุกคน กินข้าวหลายแล้วบ่รู้สิกินกับหยัง นี่คือเสบียงอาหาร ที่เราเตรียมไว้ เพื่อจะบ่ออกไปข้างนอก มื้อนี้ คนเข้ามา ก็จะเจอ คลิปเสื้อลายเฮาอยู่ในหลายคลิปเลยเนาะ <laughs> ใส่เสื้อเก่าซ้ำไปซ้ำมาบ่พี่น้อง มีคนอยากเว้านำ คันได้กินแล้วก็บ่ปากเด้ทุกคน คันบ่กินมันก็หิว หิว <laughs> ยำยำ จัมโบ้ รสผัดขี้เมา แซ่บดีเลย คิดเอาว่ามันมีลูกชิ้นแล้วก็ มีกุ้งอยู่ด้วย <coughs> คิดเอาเถอะว่า จินตนาการล้ำเลิศ
นี่เกิดจากเครื่องปรุงสดเลยนะเนี่ยเขาไม่ได้ใส่น้ำเลยนะครับตอนเราบดผสมคุณผู้ชมครับ
ข้างล่างเขาเจ้า เปิดโทรทัศน์แข่งกันเขา
ใส่ปลาหอมกระเทียม ตะไคร้ข่าที่เราใส่ลงไปนั่นเอง
เฮาก็เลย
วิธีการผัดแบบนี้ต้องผัด
ได้ยินเสียงโทรทัศน์บ่ทุกคน
เดี๋ยวว่าคุณผู้ชม
อยู่ทางนี้มันจะได้ยินเสียงดัง
ก็ได้นะไม่ใช่แบ่งเป็นชุดๆก็จะทำให้น้ำพริกแกงที่เราเตรียมไว้เนี่ยสามารถกินไปได้นาน
ดีแต่บ่แม่นรายการเพลง
บางทีเราอาจจะต้องทำแบบ
เบิ่งแล้วเบิ่งข่าว
แช่แข็งก็ผัดเขาก่อนนะคุณผู้ชม
ถ้าเป็นรายการเพลงนี่คือ
น้ำพริกแกงโขลกเองขนาดนี้ ไม่อยากจะนึก
ข้อยกินข้าวตอน 4 โมงแลง ระบบการกินเปลี่ยนไปเลย
อุ้ยหอมแล้วนะคุณผู้ชม กลิ่นดีจังเลยอะ น่าทำอะไรกินนะ
เฮ็ดงานบางมื้อบ่ได้กินข้าวเช้า แล้วก็ตอนเที่ยงก็กินตอนเที่ยง ฮอด 11 โมง เอ้ยฮอดเที่ยงครึ่งเนาะ เพราะว่าทำงานเนี่ยพักครึ่งชั่วโมงใช่ไหมทุกคน เวลาอัดคลิปอยู่โรงงานนะ นิดนึง แต่ว่า มาอยู่ห้องแล้วกินข้าวบ่เป็นเวลา มันบ่อยาก มันจะกินแบบว่าอยากตอนไหนก็กินตอนนั้น นี่ 4 โมงกว่านะ ข้อยมากินตอนนี้แล้วข้อยก็ไปกินข้าวเลย
จากนั้นก็จะมีเรื่องนะครับ เราก็นำเบอร์ไว้แต่ว่า
ข้อเสียที่แก้ไม่หาย คือกินข้าวตอน 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม เว้าไปนำเนาะพี่น้อง กินไปนำ ขออภัยเด้อทุกคน
เราก็จะ
พักเบรก เราคือแกะมะขาม เดี๋ยวจะให้ดูมะขามนะทุกคน นี่คือมะขามที่เราได้มาจากศรีสะเกษนะทุกคน บ่ฮู้ว่าไผเป็นคนเก็บมาฝากเนาะ แม่ใหญ่คับบี้หรือว่าพี่รักก็บ่ฮู้ หรือว่าพี่รุ่นก็บ่ฮู้ นี่ เป็นมะขามเปียกนะทุกคน เดี๋ยวเราจะแกะ เพราะว่ามันจะมีมอดลง แกะใส่กระปุกไว้ก่อน มีมดอ่ะ โอ้ย มดแดงเขาไปอยู่อ่ะ เห็นไหม
ปรุงรสน้ำตาลปี๊บนิดนึงนะคุณผู้ชมนะ
เนี่ย เราจะเริ่มแกะแล้วนะทุกคน มันจะประมาณนี้ เอาไว้เฮ็ดกับข้าวเนาะ ไว้เฮ็ดกับข้าว ต้มยำทำแกง แกะอันนี้มันออก ถ้าดูแน่ก็สิแกะเม็ดมันออกพี่น้อง ประมาณนี้ ใส่กะละมังเข้าไว้ นี่ทุกคน มะขามเปียก มะขามเปียก มันสิแกะอันนี้ออกซะก่อน เดี๋ยวเราจั่งแกะเม็ดมันออก มาเฮ็ดกับข้าว ได้มาถุงบักใหญ่หนึ่ง รับจ้างเอามาจากศรีสะเกษนะทุกคน นี่ มันเริ่มเหี่ยวแล้ว ปองบ่ได้แกะมัน <laughs> มันสุกตั้งหลายเดือนแล้วนะ มันสุกตั้งหลายเดือนแล้ว เริ่มมีมอดลงแล้วทุกคน มดน่ะ มีมดเข้ามากินอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เนี่ย แล้วจังแกะเม็ดมันออก เริ่มเหมือนมีมอดเข้ามากินเม็ดมันน่ะ เอามากินในมะขามน่ะ แล้วมดก็เข้ามากินมอดอีกทีหนึ่ง เนี่ย ทุกคน มันยังสวยงามอยู่นะ ขอบคุณคนที่เก็บมาฝากด้วยนะคะ ถ้าเป็นพี่รักเนาะ พี่รักดูคลิปปองตลอดเนาะ นี่ มะขามเปียก ไว้เฮ็ดกับข้าว จริงๆแล้วเขามีกระปุกหนึ่งเนาะ แต่ปีกายนี่พี่น้อง เดี๋ยวเขาจะแกะใส่กระปุก เห็นบ่ มันดำแล้วอ่ะ ยายเขานึ่งมาให้อ่ะ มันดำ เวลาเฮ็ดกับข้าวมันแซ่บอยู่ แต่ว่ามันดำดำ <laughs> คิดเบิ่งได้สิแกะให้เบิ่ง มะขามอะไรเนี่ย ทำไมมันดำจัง เพิ่นนึ่งนะพี่น้อง เพิ่นนึ่งเอา เห็นบ่ ดำดำ แต่ว่ามันยังทำกับข้าวได้อยู่นะ นี่ อันนี้ปัจจุบัน <laughs> ห่างกันเป็นปี มันมีเวิร์ดอายุบ่ หืม บ่ มันโสมโสมเลยนี่ ดำๆเนี่ย นี่ เหลือเท่านี้ เหลือนิดนึง เดี๋ยวเราจะแกะใส่กระปุกไว้ ตอนนี้ก็ทำการ แกะไปก่อน หาแนวเห็ดเพราะมันบ่เบื่อเลยทุกคน เห็นบ่ มันยังสวยอยู่นะ ขอบคุณคนที่เก็บมาให้ด้วยเนาะ เพราะปองจะเฮ็ดกับข้าวเนาะ แต่ว่าเวลาที่ปองตำบักถั่วหรือว่า อันนี้นะ ปองยามตำบักถั่วปองจะใส่อันนี้ ตำข้าวปุ้นน่ะปองจะใส่ส้มมะขามเนาะ ปองจะบ่ใส่มะนาว เพราะปองมันว่ามันเข้ากัน ตำบักถั่วกับ ตำข้าวปุ้นน่ะ จะใส่ส้มมะขามมันเข้ากันดี ลองไปตำเบิ่งนะทุกคน แต่ว่าหลายคนก็จะชอบมะกอกเนาะ ใส่มะกอกก็ได้เนาะ หรือใส่มะนาวก็ได้สะดวก มะนาวนี่คือสะดวกกว่าหมู่แล้ว มะขามเปียกนี่ขายอยู่กรุงเทพก็นิดเดียวนะทุกคน 10 บาทได้นิดหนึ่งนะ แต่อันนี้น่ะ ได้เยอะเลย มาจากศรีสะเกษนะ ของฝากจากศรีสะเกษ แกะใส่กระปุกไว้กินได้เป็นปี มอดลงแล้วอันนี้เนี่ย มันกิน เขาไปกินเม็ดมันเห็นบ่ เขาไปกินในมันน่ะ เดี๋ยวปองจะแกะออกอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวจะแกะในมันออก มอดจังบ่เข้า อันนี้แกะออกจากเปลือกก่อน โอ้ บ่แม่นของข้อยเด้ทุกคน เป็นกระสอบนะ มันสิแกะแล้วง่าย คิดพ้อตอนสมัยเป็นเด็กน้อยเนาะ แกะมะขามขาย เนี่ย ตัวที่เขายังสวยอยู่เขาก็สวยๆนะ บางคนก็ชอบกินมะขามเปียกกับเหล้าขาว มันเข้ากันดิทุกคน เห็นเขาเจ้ากิน ขามเปียกกับเหล้าขาว โอ้ อันนี้แมงเลย แมง แมง นี่ อันนี้ยังดีอยู่ เนี่ย สวยด้วย นั่งแกะมะขามเป็นหมู่กันเลยทุกคน นั่งแกะมะขามเป็นเพื่อนปองด้วย นี่ยังตั้งเยอะเลย เมื่อก่อนเนี่ยก็แบ่งให้ นกกระทองไปเนาะ แล้วก็แบ่งให้ พี่ออน รัดจังเอามาจากศรีสะเกษ แล้วก็ได้หัวหอมเนาะ ได้หัวหอมมาให้หมู่อยู่ในโรงงานนำ ซื้อมาจากบ้านหัวหอมมันก็จะบ่แพงแฮงนะทุกคน แต่ว่าอยู่นี่มันแพง เพราะรัดจังก็ไม่ได้ปลูกเหมือนกัน บ้านอยู่ศรีสะเกษแต่ว่าไม่ได้ปลูกหอม มีแต่พี่สาวปลูก ก็ซื้อกับพี่สาวอุดหนุนเขาเนาะ นี่ ส้มคักพี่น้องเอ้ย ส้มคักส้มแหน่เด้อ ส้มมะขาม แต่มันออกสีส้มแบบนัวๆยังไงก็ไม่รู้นะ เวลาใส่ตำถั่วอร่อยเด้อ อร่อย ลองไปเฮ็ดเบิ่ง ให้สิใช้เวลาปอกอีโดนเติบเนาะพี่น้อง นี่เห็นบ่ ปอกใส่กะละมังไว้แล้วก็ไว้แกะเม็ดอีกที เนี่ย มันมีเม็ดแล้วมันมีมอดเข้านี่ตัวมอด เห็นไหมทุกคนเนี่ย มอดมันเข้าไปกินเม็ดมะขาม เนี่ย เห็นไหมมันไต่ดุ้มๆอยู่เนี่ย เห็นไหมทุกคน เนี่ย บ่แม่นเหา มันเข้าไปกินเม็ดมะขามอ่ะ เดี๋ยวรอปอกเสร็จแล้วก็แกะเม็ดมันออก รอดูทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วย เลือดยังเยอะเลย ทุกคน ไม่ไหวแล้ว
ติดตามอัปเดตสถานการณ์กันต่อกับ
เราใช้เวลาแกะ เป็นชั่วโมงเลย ยังบ่แล้วเลย ถ่ายคลิปแค่5 นาที 10 นาที <laughs> ข้อยมาแกะโดนคักแท้ โอ้ย
25% ของจำนวนผู้ที่เดินทางนะครับ
นี่ทุกคนเอ้ยได้ตั้งเยอะเลยนี่
ทีนี้มาดูเรื่องของตัวเลขผู้เสียชีวิตก่อนนะครับล่าสุดวันนี้
กะละมังหนึ่งเลย
ประจำวันที่ 14 พฤษภาคม
ได้เยอะเลย แต่ยังไม่หมดเลย นี่
เสียชีวิตเพิ่ม 30 ศพครับจำนวนผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ 548ราย
ยังมีอยู่ <laughs> นิดหน่อย แล้วจะแกะให้มันแล้ว แล้วก็
มี
พอแล้วพี่น้อง
ผู้เสียชีวิต เป็นผู้ชาย 16 แล้วก็เป็นผู้หญิง
มื้อหน้าค่อยเอาเม็ดมันออก
14อายุอยู่ที่ระหว่าง
มื้อนี้บ่ไหวละ
15 ปีนะครับไปถึง
เมื่อยนั่งนะ
85 ปี น้อยสุดอายุเพียงแค่ 15 ปีเท่านั้นเองคุณผู้ชมฮะที่เสียชีวิตจากติดเชื้อโควิดนะครับ
คือจั่งว่า
อายุ 15 ปีที่มีการตอบสนอง
น้อย แกะไปแกะมาบ่แล้วจักเทื่อ
ผู้สำคัญยังมีผู้ที่ไปร่วมงานเลี้ยงและมีอาชีพเสี่ยงเป็นคนขับแท็กซี่ 2 คน ซึ่งทางที่ประชุมส
ไม่เป็นไรทุกคน
บคได้ห้ามคนควบคุมโรคทำสถิติความเสี่ยงต่างๆเพื่อจัดลำดับของผู้ที่มีความสำคัญในการเข้ารับวัคซีน
5 โมงกว่าแล้วตอนนี้
ซึ่งอาชีพของคนขับขี่รถสาธารณะก็จะอยู่ในนี้ด้วยนะครับ ขณะเดียวกันทางนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคก็
ไปแล้วนะทุกคน
บอกว่าทางสบคเนี่ยมีการประชุมพิจารณาและหารือความผ่อนคลายโดยเฉพาะในส่วนของร้านอาหารเพื่อลดผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจนะครับซึ่งข้อสรุปเบื้องต้นแบบนี้นะครับบอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ควบคุมสูงสุดหรือสีแดงเข้ม6จังหวัดนั้นนะซึ่งประกอบไปด้วยกรุงเทพมหานครชลบุรีเชียงใหม่จันทบุรีศรี
มื้อหลังค่อยเอาเม็ดออกมื้อนี้เอาเม็ดออกบ่ไหวแล้ว ไปไหนแล้วเบิ่งนะคะ
นครศรีธรรมราชสิงห์บุรี ปราณบุรี